แบบนี้ทุกเช้าก่อนเข้าห้อง จะกินไส้กรอกบอกแม่ ไม่กินข้าว กินนมไปแล้วกล่องหนึ่งก็ได้ไส้กรอก ชิ้นหนึ่ง แล้วแต่วันเด้อพี่น้องบางมื้อก็กินข้าวบ่กินไส้กรอก อืมนะนะโอ้โห ไหนละป้ายชื่อนะเอาไปทิ้งไหนนะแม่บอกให้คล้องสะคอ ใส่เสื้อแขนยาวนำย่านอากาศอากาศมันเย็นนั่นเป็นหวัด เพราะว่าคุณครูมันเปิดแอร์ทั้งวันในห้องนะนี่นะ แซ่บนะนะนะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย รถแล้วค่ะไปเดินเดิน เอาไป เดิน เนื้อกระเป๋าผลนักหลายพี่น้องทั้งน้ำทั้งนมแม่ใส่ให้ ย่านหิวทั้งขนม แต่ละมื้อ เอาของกินใส่ให้ เฮ้ยนะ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  ฮะนะเอ้ยอ่ะเดินเร็วๆสิอ่ะเดินเร็วๆสิคะ เดินเร็วๆสิคะ ไปโรงเรียนนี่ อืม ไปลูกไป
สบายดีพี่น้องมาโอ้มื้อนี้มาสายนะเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวได้พี่น้องมื้อนี้ครับ ครับ
เส้นทาง
อ๋อเฮ้ยพี่น้อง นี่คือข้าวเรา เดี๋ยวมื้อนี้พี่น้องอยากนำเห็นแล้วน้ำลายแตกบ่บัดนี้ เอา โอเค
มามาแม่น้องมากินข้าวนำกัน ข่อยน่ะติดหวานน่ะเด้อกินหยังก็ต้องใส่น้ำตาลแล้วบัดนี้แต่กี้คือบ่ได้เป็นแนวนี้วะ
อืม
ตอนวัยรุ่นน่ะคำว่าหวานนี่บ่เอาเลย
บ่น้ำตาลจะใส่ไป
ใส่แล้ว
เด็ด
มันกินผักก็ข่อยเนาะ
อืมก็อะไรนะ
ยัดเข้าไปอีกในเตียงข่อย
บ่
เอาหามเลยคนกวดคาราอันนั้นเห็นมันขวดใหม่ กินหยังเนาะกินอันนี้แล้วง่ายสุด
ว่า ได้
เส้นแล้วกัน นี่นี่บวงกินข้าว ตักเอาเลยนะเอาออกทำเครื่องเออ
พอพอก็ลืมข้าวพี่น้อง
มามาพี่น้องมามาสบายดีเด้อ อืมกดลงไปใส่น้ำปลาอาหารเลย ก๋วยเตี๋ยวเขาสิเห็ดจางเลย เผื่อคนมันหลายๆกูเขาบอกกินเค็มเนาะ มันสิเค็มในเมื่อแต่ตอนสิไก่สิเบิดก้นหม้อว่าซั่นซะ
มักน้ำมันดีน้ำเนาะแซ่บโอ้ยมันพี่น้อง คำเลยนะ ครับ อืม น้ำมันกวางอย่างเจ้า แกงเป็นเส้นลัก เป็นวุ้นเส้น กินแบบนี้ก็รู้สึกว่า ก็คือรู้สึกอิ่มก็ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
เพราะว่าร้านเรานี่ก็แซ่บที่สุด
อืม ครับ อันนี้เนี่ยขาได้เนี่ย ข้าวเรา ขาได้ก็ ขาได้ก็ไม่ได้ มาได้เอาลองคนกันแล้ว ขาได้ <laughs> เขาวงกอกน้ำมันต์แล้วเดี๋ยวมันโดดลง แบตก็สิหมดพี่น้องเลย อันแบตหมดไปก็คือหมดเด้อ บ่ได้หานาทีแต่มันเตือนว่าแบตสิหมดว่าซั่นพี่น้อง แม่นมันมันหลุดไปก็คือแบตหมดเนาะ <laughs> อืม เราให้หลาย กินจนอิ่มบ่
หกสิบบาท
อืม อืม เสียงรถเด้อพี่น้อง เดี๋ยวข้างหน้าเป็นหม้องจอดรถเนาะ พี่น้องสิว่าเสียงหยัง แต่มันตัดไปกับท่านนั้นคือแบตหมดเลยพี่น้อง อืม แบบ โอเคเนาะแม่เนาะ
ไม่เคยผิดหวัง
โอ้ยน้ำมันกินกันมาก่อน
ไม่เคยผิดหวัง
เอาเบิ่งกล้องให้เบิ่งก่อน
เนี่ย
เอา
บ้าเนาะ
บ้า ได้เจ็ดนาทีแล้วคุณแม่เด้อ อยากให้เพิ่นให้มันฮอดสิบบ่ <laughs> เจ็ดสี่สิบสี่วิ เอาเพิ่นยังกินย่างอยู่ท่านได้หมด
เจ้าอิ่มแล้วบ่
แต่อิ่มเลย บ่อิ่มก็สิเซาต้องมันหมดแล้ว อิ่มลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคำหนึ่งก่อนพี่น้อง
โอเคเนาะ